สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบนะคะ sentiment ข้างนอกค่อนข้างอิงทางด้านบวกเล็กน้อยนะคะ แต่เราก็ยังมอง upside น่าจะเป็นเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็ให้กรอบวันนี้ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะ มองในแง่ของประเด็นจากปัจจัยภายนอกเนี่ยคง มีในเรื่องของข่าวคราวการประชุมเฟดนะคะก็ ผ่านพ้นมาจากการประชุม สอง วันนะคะ มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับเดิมนะคะ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรกับตลาดนะคะ แต่ว่าตลาดคงไปตีความ statement นะคะ จากหลังการประชุมมากกว่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลดขนาดงบดุลนะคะ ก็เอ่อ เอ่อก็ถือว่าคนไปตีความคำว่า relatively soon นะคะ ว่าจะมีการลดขนาดงบดุลแบบในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งคนก็จะเอ่อก่อนหน้านี้ตลาดก็จะไปมองว่าเอ่อจะปรับลดขนาดงบดุลเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนนะคะเอ่อพอพอบอกว่าเป็น relative relatively soon เนี่ยคนก็เลยไปตีความกันว่าแล้วตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าเอ่อจะเร็วๆนี้คือกันยาเลยหรือว่าเอ่อเป็นการลดทอนความเป็นไปได้ของเดือนกันยาแล้วเลื่อนออกไปเป็นธันวา อันนี้คือแล้วแต่การไปตีความของแต่ละคนนะคะ ส่วนส่วนของตลาด แต่ว่าเรามองผลกระทบนะคะ จากเรื่องของการลดขนาดงบดุลเนี่ยซึ่งสิ่งหนึ่งที่มองได้แน่ๆคือเอ่อยังไงก็เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ เฟดยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ความคาดหมายหรือว่ากรอบที่ตั้งใจว่าจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นแน่ๆในในปีนี้นะคะ มาดูจำนวนที่ประกาศลดกันบ้างนะคะ ซึ่งขนาดงบดุลที่ทยอยประกาศลดเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือเฟดคงไม่กล้า aggressive มากนะคะณ ณ ตอนนี้นะคะ แต่ว่า ความจำเป็นในการเริ่มทำเนี่ยคงต้องเริ่มอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตามเท่าที่เคยประกาศออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเลขที่จะใช้ในการลดขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัว ตัวพันธบัตร ของรัฐบาลเองหรือว่า เอ็ม บี เอส ก็ตามเนี่ยรวมๆกันเนี่ยประมาณตกสักเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะคะต่อเดือนนะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกไตรมาสนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดูรุนแรงมากนักแต่ยังไงก็ตามยังไงก็ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเริ่มต้นกระบวนการก็คือจะต้องมีเรื่องของของการ โฟลว์ที่ไหลออกไปทีนี้มาดูผลกระทบก่อนต่อไทยบ้างนะคะว่าเราจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนซึ่งเรามองว่าน่าจะน่าจะเป็นลักษณะแบบไม่ได้รุนแรงกับเรามากเพราะว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยถือหุ้นเราค่อนข้างน้อยนะคะคือขายออกไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ช่วงกลางปีเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณของการเข้ามาอย่างมีนัยยะเลยเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆนะคะซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของการถือหุ้นของต่างชาติในตลาดหุ้นไทยเนี่ยเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลกระทบของเราตรงนี้เนี่ยน่าจะน้อยลงไปอีกนะคะเพียงแต่ว่า ตัว catalyst ที่จะผลักดันว่า flow เนี่ยจะไหลเข้ามาแรงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยชัดมากในณตอนนี้นะคะจนกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของปัจจัยภายนอกคือปัจจัยภายในของเราตอนนี้เนี่ยไอ้ที่คาดหวังเลื่อนออกมาก็ยังคงต้องหวังต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นโยบายภาครัฐต่างๆเรื่องของการเร่งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะที่จะเลื่อนออกมาจากต้นปีไปเป็นปลายปีนะคะตรงนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะมาจริงหรือเปล่านะคะส่วนประเด็นทางด้านเรื่องการเมืองเนี่ยคงเป็นประเด็นร้อนที่จะเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้ซึ่งก็ คงต้องจับตามอนิเตอร์ต่อไปการเมืองเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความ cautious อยู่ตรงนี้อยู่บ้างเล็กน้อยทำให้ flow เนี่ยไม่ได้ไหลกลับเข้ามาเต็มที่มากนักนะคะก็มองเราไม่ได้ดูแย่มากไม่ได้ดูน่ากังวลมากแต่ว่าก็ไม่ได้ดูว่ามีภาพของความเป็น bullish ที่ชัดเจนนะคะยังมี overhang บางส่วนจากภายในแล้วก็ในส่วนของภายนอกด้วยนะคะซึ่งก็มีความไม่ชัดเจนก็ถ้าเป็นทางฝั่งสหรัฐก็คือเรื่องของประเด็นการเมืองของของโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะตรงนั้นก็มีความไม่แน่นอนเหมือนกันเพราะฉะนั้นการดำเนินนโยบายต่างๆทั้งทางบวกทางลบของสหรัฐเองเนี่ยทุกคนคาดเดาได้ยากมากนะคะที่เคยหวังกันไว้เยอะๆก็ผิดหวังกันไปค่อนข้างมากนะคะเรื่องของนโยบายภาษีต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ถูกผลักดันออกมานะคะก็ ดูมีความไม่แน่นอนเยอะนะคะคิดว่านักลงทุนอาจจะมีลักษณะของการเทรดแบบระมัดระวังตัวนะคะโดยเฉพาะยิ่งในระยะสั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะในส่วนของประเด็นที่ดูเป็นบวกชัดเจนนะคะก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะที่ดีดตัวขึ้นมารับข่าวเอ่อเกี่ยวกับการลดการส่งออกของน้ำมันดิบของตัวซาอุนะคะแต่ว่าเอ่อก็รับข่าวมาหลายวันแล้วนะคะ ช่วยหนุนหุ้นพลังงานบ้านเราไปหลายวันทำการเหมือนกันนะคะขึ้นขึ้นมาส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะเมื่อวานนี้ได้แรงเสริมขึ้นมาอีกจากตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะคะของสหรัฐนะคะที่ดิ่งลงอย่างรุนแรงเกินที่ตลาดคาดหมายเอาไว้นะคะตรงนั้นก็ก็ถือว่า มีส่วนช่วยเสริมให้ราคาน้ำมัน ดิบเนี่ยดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเรามอง upside เนี่ยค่อนข้างจำกัดคือถ้าจะขึ้นจากประมาณสักสี่สิบห้าก่อนการประชุมแล้วขึ้นไปที่ห้าสิบเนี่ยไม่ได้ดูเป็นเซอร์ไพรส์ของตลาดนะคะคิดว่ายังคงอยู่ในกรอบประมาณนี้คือถ้าเหนือกว่านี้เนี่ยเราคิดว่าจะมีกำลังการผลิตส่วนเพิ่มจากฝั่งสหรัฐเข้ามาลดทอนความร้อนแรงของราคาน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นการรับข่าวเข้าไปในหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะอาจจะเริ่มจำกัดมากขึ้นนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย คิดว่ายังคงเทรดในกรอบนะคะถึงแม้ว่าดูภาพอาจจะ bullish เล็กๆนะคะแต่ว่าก็ยังให้กรอบจำกัดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก่อนนะคะคงไม่ได้แรงมากวันนี้วันทำการสุดท้ายก่อนช่วงวันหยุดยาวนะคะโดยปกติจะมีสองแรงนะคะเข้ามาหนุนกันนะคะเป็นแรงซื้อเก็งกำไรก่อนช่วงหยุดวันหยุดยาวนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือขายลดความเสี่ยงนะคะในช่วงท้ายตลาดนะคะตอนนี้ไม่ได้มี issue หรือว่าประเด็นอะไรที่สำคัญนะคะคิดว่าความผันผวนของตลาดจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ หุ้นเก็งกำไรในพอร์ตระยะสั้นนะคะ เราคงตัว iLink Major เอส วี ไอ นะคะ เอ็ม ที แอล เอส แล้วก็ ที ดับเบิลยู พี ซี ไว้ในพอร์ตนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ มีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เป็น warrant ซะเยอะด้วยนะคะ นักลงทุนช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ จะสะท้อนภาพของการเก็งกำไรในตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ ตัว เอ เอส เอ พี นะคะ คาดว่าจะถูกขยายเวลานะคะ ในส่วนของติดเกณฑ์ติด cash balance นะคะ แบต สาม เค นะคะ อี ซี แอล นะคะ อี ซี แอล วอ สอง นะคะ Loxley ว นะคะ พี เอช โอ แอล ว หนึ่ง นะคะ ก็ระมัดระวังกันนะคะสำหรับหุ้นที่ติด cash balance นะคะ สำหรับส่วนของหุ้นติดชาร์ตบ้างนะคะวันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม สอง ตัวนะคะ ตัวแรกเลยเป็นการ short sell นะคะ ตัว บี อี ซี นะคะ ตัวนี้เนี่ยมองในเชิงพื้นฐานแล้วเนี่ยปกติ คิว สอง เนี่ยจะเป็น high season ของธุรกิจนะคะ แต่ว่าอัตราการขายแล้วก็ราคาขายที่ลดลงตามเรตติ้งเนี่ยจะกดดันให้ สอง คิว ปี หกสิบ เนี่ยกำไรยังคงลด กำไรยังคงลดลงสูง year on year นะคะ เพราะฉะนั้นดูไม่ค่อยดีนะคะ บี อี ซี short ก่อนนะคะเข้า short ที่ สิบเก้าจุดห้า นะคะ รอ take profit ที่ สิบแปดจุดสาม นะคะ แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ค่ะ ตัวที่สองนะคะ บี เอ ฝั่ง short เหมือนกันนะคะ น้ำหนักการลงทุน สอง ดาวนะคะ ให้เข้า short ที่ สิบแปดบาทหกสิบ นะคะ รอทำกำไรที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะคะ ตัดขาดทุนที่ สิบเก้าบาทสิบ สตางค์นะคะ มองในเชิงพื้นฐานนะคะ คาดการณ์ว่า สอง คิว เนี่ยจะขาดทุนสูงถึง ห้าร้อยหก ล้านบาทนะคะ ลดลงกว่า สองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ จากรายได้เฉลี่ยต่อตั๋วนะคะ ที่ปรับลงราว แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าผู้โดยสารโตเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ทำให้ เราได้มีการปรับราคาพื้นฐานลดลงนะคะ เหลือ สิบหกบาทแปดสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้น short ก่อนนะคะ ทั้ง บี อี ซี แล้วก็ บี เอ นะคะ ส่วนอัปเดตตัวอื่นในกลุ่มหุ้นติดชาร์ตนะคะ เมื่อวานนี้ที่เราตั้งราคาซื้อตัว พี ที ที จี ซี ราคาขึ้นไปก่อน เราไม่ได้ราคาตามที่ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เอาเข้ามานะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตยังคงถือสถานะต่อสำหรับตัว เอส วี ไอ นะคะ Major นะคะ อี เอ นะคะ มุ่งนะคะ นกแอร์นะคะ แล้วก็ short sell แอล พี เอ็น ส่วนตัว เจ Mart เนี่ยเรา take profit ออกไปนะคะ เมื่อวานนี้ที่ สิบห้าบาทห้าสิบ นะคะ กำไรค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะตัวนี้ แล้วก็เราขอปรับจุดตัดขาดทุนสำหรับ แอล เอช นะคะ Land and House นั่นเองนะคะ ขยับจุดปรับตัดขาดทุนขึ้นมานะคะ เป็น เก้าจุดแปด นะคะ จากที่เราเข้าซื้อไป เก้าจุดแปดห้า นะคะ ถือรอ take profit ที่ สิบบาทสี่สิบ ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ